สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ EP ต่อเนื่องจากการเอากล้วยแดงอินโดลายฮาร์ปลงดินเมื่อสักครู่ครับพอดีว่าจะไม่ถ่ายแหละแต่ก็ลูกชายว่าถ่ายเลยถ่ายเลย ก็เอาครับถ่ายก็ถ่าย เพื่อเป็นการแนะนำเจ้ากล้วยตัวนี้ด้วยจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากแนะนำนะครับเพราะผมไม่มีอะไรแนะนำเนาะเพราะบอกตรงๆเลยว่าก็เป็น กล้วยใหม่สำหรับผมเหมือนกันครับยังไม่ศึกษาหาความรู้เลยพอดีไปเห็นต้นแม่เขาสวย ก็เลยขอแบ่งน้องเขามา ได้ต้นหนึ่งครับ ก็คือเจ้ากล้วยป่า ด่างนั่นเองครับ ไหนๆก็ถ่ายแล้วแนะนำเลยแล้วกันเนาะ กล้วยป่าด่างจะเป็นกล้วยทางใต้ครับเป็นกล้วยมาจากสตูลถ้าผมจำไม่ผิดนะน้องเขาเคยบอกมา ลวดลายบนใบจะเป็นแบบนี้ครับ เล็บดำขอโทษทีนะครับ เห็นไหมครับ มีด่างขาว ลายริ้วริ้วออกไปด้านข้างครับด่างขาวด่างเหลืองเนี่ยครับ ด่างเงี้ยเนาะ นี่ครับรอยลายด่างของเขาเห็นไหมนี่ลายด่างของเขาแต่ชัดเจนที่สุดก็คือจะเป็นสีเหลืองออกขาวแบบนี้ครับทั้งสองฝั่งเนาะ แล้วต้นนี้น้องเขาก็ตัดชำไว้ให้ได้สักประมาณ2 อาทิตย์ครับ พอดีใบเนี้ยเมื่อวานผมก็ใส่ท้ายรถกระบะมาแล้วเขาโดนลมหัก ก็เลยต้องตัดทิ้งครับเนี่ยครับใบใหม่กำลังจะออกแล้วหลอดใหม่ออกมาแล้ว วันนี้ ก็จะทำการเอาเขาลงดินเลยครับ ตั้งแม่ก่อน หาความสวยให้เจอก่อน เช่นเคยครับผมก็จะพรวนดินด้านในเนาะ รากเขาจะได้เดินได้ง่ายๆ เจอหิน นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ขุดเราก็จะไม่รู้แล้วต้นไม้เราก็จะไม่โต ตอนนี้ก็จะ ประหยัดนิดนึงครับ เนื่องจาก หมดไปกับต้นไม้ <laughs> หลายหลายบาท ก็เลยจะ ใช้วัสดุเหลือใช้ครับ มาทำการ ทำเป็นวง ปลูกกล้วย ก็ส่วนใหญ่ ไปครับไม่เสียเวลาเนาะ ก็จะใช้ดิน ใบก้ามปูของเรานี่แหละครับ เกลี่ยให้ทั่ว 2 ทิศรากก็คงยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับแต่ก็โอ้เดินดีแล้วนี่รากใหญ่เขา เห็นไหม ตั้งให้ตรง เดี๋ยวไม่สวย โอเคครับ ตรงไหมตากล้อง น่าจะตรงนะณปัจจุบันกล้วยป่าด่างก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับของหมู่คนรักกล้วยเนาะแต่ก็มีคนที่ นำไปเก็บสะสมเพื่อเอาไว้ประดับบ้านเอาไว้ดูเวลา ทำกิจกรรมอย่างอื่นเนาะเพราะว่าเขาก็มีลวดลายที่สวยครับแล้วก็เป็น กล้วยที่หายาก พอสมควรครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อผมเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ เบอร์โทรของร้านเขาไว้ ถ้าใครสนใจ แชทมาคุยกับผมก่อนก็ได้เดี๋ยวผมติดต่อให้หรือจะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้เลยดีกว่าใครสนใจกล้วยป่าด่างนะ โทรไปหาน้องเขาได้ครับบอกว่ามาจากพี่บาสบ้านคนมือบอน Garden น้องเขา รู้จักครับ เขาจะได้ ลดแลกแจกแถมให้ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนต้องทำอีกหลายอย่างเลยพอยังตากล้องวันนี้2คลิปพอเนาะ เหนื่อย โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ ใครสนใจอย่าลืมนะครับเดี๋ยวโทรไปหาน้องเขาเลยก็ได้ผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ